ท่านประโยคาวาจรทั้งหลายและบรรดาพระภิกษุสมณีทั้งหลาย,ลาาส,ส,ย,ลายสำหรับวันนี้เป็นเวลาก่อนการเจริญพระกรรมฐานก็ขอปรารภก,กับท่านเรื่องนรกที่เรียกกันว่ายมโลกยะนรกต่อไป สำหรับยมโรกยันรกขุมที่สองเรียกว่าชิมพีนรกชิมพีนรกที่หรือว่าที่เราเรียกกันว่านรกต้นนิ้วนี่เราทราบกันดีว่านรกขุมนี้เป็นนรกที่สำหรับลงโทษท่านที่ชอบทำกาเมสมิชาจารย์ก่อนที่จะพูดถึงนรกก็ขออธิบายคำว่ากาเมสมิชาจา์เสียก่อน โดยมากเรามักจะมีความเข้าใจกันว่าการละเมิดสามีเขาหรือว่าพัญญาเขามีโทษตามนี้สำหรับเรื่องขผู้ชายนี่เป็นการแย่งสามีนี่ถูกต้องหรือว่าชายคนนี้เขามีพัญญาอยู่แล้วเราก็ตั้งใจไปยื้อแย่งความรักทำลายจิตใจพัญญาผู้เป็นที่รัก เพวเป็นทํามเนาเป็นนั้นว่าต้องโทษต้องตกนรกขุมนี้ที่เรียกว่าชิมพีนรกและจงอย่าลืมว่าบรรดาท่านนั้นหลายที่ตกนรกขุมนี้ต้องผ่านนรกขุมใหญ่มาก่อนแล้วก็ผ่านบริวารมาก่อนนี่มาพูดกันถึงผู้หญิงสำหรับชายที่ละเมิดผู้หญิงไปร่วมบวเวณีกับผู้หญิงที่เรียกกันว่าการเมสเมชาจาย์ นี่ไม่ไม่จ่หมายความว่าเราจะเพาะไประมิดแต่เฉพาะสตรีที่ท่านมีสาม,มีแล้วเท่านั้นตามพระ่บาลีทดนกล่าวว่าสตรียี่สิบประเภทเมื่อเราจะจำแนกประเภทมันก็ยุ่งจำยากเอากันได้เพียงว่าสตรีใดที่มีสาม,มีแล้วและกำลังอยู่กับสาม,มีก็ดีหรือว่าสตรีใดที่ไม่ได้มีสาม,มี ว่ามีสามีแล้วจะเลิกล้างกันไปแต่ว่ายังอยู่ในปกครองของบุคคลผู้ใดคนหนึ่งซึ่งเป็นผู้ปกครองโดยตรงอย่างนี้ถ้าว่าระเกิดความรักกันขึ้นกับชายคนใดคนหนึ่งแต่ว่าผู้ปกครองเขายังไม่ได้ยินยอมยกให้ถ้าไปร่วมบรเวณีกันเข้าต้องมีโทษตกมรกขุมนี้ ฉะงนั้นขอท่านหลายยังโปรดมีความเข้าใจว่าสําหรับสตรีนี่หนักมากเราเลี่ยงไม่พอจะไหวเพราะแต่และคน,นมักจะมีความมีผู้ปกครองอยู่เช่นมีมีดามันดาปกครองมีพี่มีน้องปกครองมีญาติปกครองนั่นก็นรยกว่ามีบุคคลที่เขารับปกครองแทนญาติแทน,าด,แทนด,ดามันดา สมบูรบิดามันดาไม่มีญาติพี่น้องไม่มีแต่ว่ามีบุคคลใดบุคคลหนึ่งรับปกครองเราก็ต้องรับอนุมัติจากการจากผู้ปกครองก่อนหนักมากนะน้นาตาจะถามว่าโทษมีกับใครก็ต้องตอบว่าโทษมีด้วยกันสองคนไม่ใช่ว่าหญิงใดที่ไปแย่งสามีเขารู้ว่าชายคนนั้นมีพัญญาอยู่แล้ว นั่นก็ไปร่วมรักยื้อย่างสามีของเขาจะมีโทษเฉพาะหญิงผู้เดียวไม่ใช่ผู้ชายก็มีด้วยชายใดที่ชอบเป็นเจ้าชู้และไปยุ่งกับลูกเขาก็ดีพัญญาเขาก็ดีคนในปกครองเขาก็ดีก็ไม่ใช่มีโทษแต่ผู้ชายก็ผู้หญิงด้วยไปด้วยกันเพราะร่วมกันนี่ขอได้โปรดหาความเข้าใจตามนี้ไปด้วยแลวพูดกันตามพระวิน,นัย ที่พูดมาตามนี้ถ้าบาังเอิญเป็นการบังเอิญอย่างยิ่งบรรดาท่านหลายที่ศึกษาได้อ่มนโนมยิทิิเว้แล้วท่องเที่ยวไปจะลองไปชมดูก็ได้ถ้าเราสงสัยแล้วก็ถามบคุคคลผู้ควบคุมกันได้ใครอาจจะอาจารย์ที่ฟังเมื่อแต่ละคนละคนที่มีโทษอย่างนี้นั้นในสมัยมนุษย์ทำอะไรไว้ ยานี้เขาจะอธิบายให้เข้าใจแต่ก็ระวังนะบางทีนายนิิผู้ควบคุมนรกนายนิยาบาลนิยาบาลเนี่ยอิตาเนีย่ยแมนเรียกกันยากลิน้นนแข็งแก่ไม่ค่อยจะพูดกับเราเหมือนกันถ้าทางที่ดีอย่าไปแล้วก็ผ่านสำนักพยายมก่อนขออนุญาตท่านท่านจะให้ไปที่ใด เราก็ไปตรงนั้นใช้ใครควบคุมเราไปแล้วก็ไปกับท่านผุนนั้นผู้นั้นจะชี้แจงให้เราทราบถึงว่าอดีตกรรมของสัตว์ว่าเขาละเมิดแบบไหนก็ททกสงสัยเหมือนกันว่าในปัจจุบันเนี่ยเรื่องนี้มันจะหนักหนักอยู่สักหน่อยแต่ว่าท่านจะถามว่าถ้าบังเอิญสตรีใดที่รับจ้างบรรเทาความรู้สึกในด้านการมาการมารุม สตรีผู้นั้นเขาจะเป็นผู้ต้องมีโทษในกาเมสุมิชาจารย์ไหมก็ต้องตอบว่าถ้าเขาตั้งเป็นร้านค้าแบบนั้นเขาไม่มีแต่สําหรับท่านชายนี่สงสัยเหมือนกันถ้าทางที่ดีแล้วก็พวกที่ได้มโนมยิธิไปถามนายนิติบาลก็แล้วกันนะจะได้หมดสงสัยผมไม่พูดกับพระกับเนร ถ้าจะที่บายไปมันก็จะเฟอจัดดีไม่ดีถ้าอย่าหาว่ามาแกล้งเอาโทษมาแกล้งกล่าวให้มันหนักและท่านงหลายจะได้เข็ดหลบับหรือว่าเชื่อถือผมไม่ต้องการอย่างนั้น <c oughs> ต้องการอย่างเดียวให้ท่านนหลายศึกษาคําสอนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ดีแล้วก็ไปวิสูจน์ได้ตนเองผมต้องการแบบนั้น ถ้าความรู้อย่างนี้ผมเองจะพูดให้ละเอียดก็ไม่ได้เพราะจะพูดยังไงมันก็ไม่ละเอียดนระกทุกขุมใครจะไปนั่งดูคนทุกคนที่เขาเสวยทุกขเวทนาเพราะนั้นว่าถ้าท่านไปได้ไปคลาละขุมแล้วดูให้ละเอียดจําให้ดีแล้วามาเป็นเครื่องสอนตัวว่าการทําแบบนี้มันเป็นทุกเป็นโทษอย่าทําเลยได้ <c oughs> ประโยชน์ใงการเย้าชู้ก็ไม่เห็นจะมีอะไร ไม่มีอะไรเป็นคุณมันมีแต่โทษอย่าพูดกันไปเลยนะจะขัดคอกันสำหรับคนนี้เจ้าชูไปดูกันเองก็แล้วกันนี่มากล่าวกัึงสิมพีนรกแทนก่าวว่ายมมัลโลกิยะนรกขุมที่สองมีชื่อว่าชิมพีนรกในนรกขุมนี้ปรากฏเต็ม้วยป่าต้นยิว้วต้นยิ้วก็เป็นต้นยิ้วนรก แต่ละต้นมีหนามเหล็กคมเป็นกรดยาวประมาณสิบหกองคุลีสิบหกองคุลีนี่เป็นองคุลีขันนรกไม่ใช่องคุลีของเราแต่ความจริงหนานิดเดียวแล้วก็แย่แล้วนั่นก็ในหนามนั่นก็เป็นหนามเหล็กลุกเป็นเปลวไฟอยู่ตลอดเวลาเป็นนิดไม่มีวันที่จะดับร้อนแดงโชนแล้วก็บางแล้วมันมีสภาพเหมือนสเปริง สัตว์นรกตายขึ้นไปเลือดโชคร้อนบางทีมันลัดพึง่งแทงทะลุหลังเลือดแดงฉานดูแล้วหน้าหวาดเสิยวเอาย่องไปดูก็แล้วกันท่านกล่าวว่าเมื่อ,อ,อในคุมนรกคุมนี้ที่เต็มไปด้วยสัตว์ทั้งน,นรกทั้งชายและก็หญิงก้มหน้าก้มตาสวยทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัส นี่ผมอ่านบาลีแล้วก็ํำนวนมันขัดขัดแล้วก็โปรดทราบไปด้วยว่าไม่อยากจะทิ้งพระบาลีเพราะผมไม่อยากจะใช้คาว่าผมรู้เองในบางเวลาสัตว์นรกหญิงไปคอยอยู่บนต้นนิ้วแล้วขึ้นไปคอยอยู่ก่อนนี่ก็สัตว์นรกชายอยู่ใต้ตนเงนหน้ากันไปเห็นสาวที่รักถูกน้ำงิ้วแหลมคม ทิ่มแทงเลือดไหลโสมหนังตลอกปอกเปิดเพราะกระแสฟไฟก็มีความกลัวไม่กล้าจะตามขึ้นไปตอนนี้รักไม่ไหวชักรักไม่ไหวซะแล้วเธอมีทุกขเวทนาอย่างหนักนายนิรยาบาลทั้งหลายก็เงือ้อเงือ้อเงือ้ออาวุธมีหอกบ้างดาบบ้างแหลนบ้างเหลาบ้างคููแต่คอกบังคับให้ขึ้นไป ท่านบอกว่าด้วยอำน่าของความกลัวแต่ผมอยากจะบอกว่าด้วยหน้าของกรรมชั่วที่เป็นคนเจ้าชู้ชอบทำกาเมสุมมชาจารย์ไม่เคารพในความรักของผู้ปกครองและบิดามารดาของเขาเขาพวกนั้นก็จำจะต้องปีนป่ายขึ้นไปบนต้นนิ้วตั้งก้มหน้าก้มตาฝา่าฟันน้านิ้วขึ้นไปฝา่านันไม่จะฟัน เก้างามน้ำเงี้ยมันกระทบนิดเดียวแผลเบลอว่าแดงฉานไปในเลือดแล้วไอ้นาำเงี้ยก็เป็นนาำเหล็กเป็นไฟแดงโชนมันก็ไหม้กายทั้งตัวฟังแล้วก็ตามคิดตามนึกไปด้วยเมื่อขึ้นไปแล้วด้วยอำนาจความความกลัวทำไมอย่างนั้นเลือดสาดเต็มท่วมกายเมื่อคั่นขึ้นช้าเกินไปไม่ทันใจข้านายในรีบาล นายนิตาิบาัลก็เอาหอ,อกแทงเข้าที่ขาบ้างที่ตัวบ้างที่เท้าบ้างแล้วกดดันเอาขึ้นไปอาดัมหอ,อกตีที่ศีรษะบ้างบังคับปากก็ร้องเร่งบังคับว่าขึ้นไปเร็วๆไปหาคู่รักของเจ้าขึ้นไปเร็วๆเ,เร็วเท่าไรน้มนิ้วก็บาดแรงเท่านั้นดีไม่ดีมันก็แทงทะลุหลังเป็นน้มสปริง เป็นนั้นว่าเขาก็ต้องก้มหน้าก้มตาตายขึ้นไปตายลงมาปอีท่านั้นนั่นแหละเป็นนั้นว่าคนรักขึ้นไปคอยก็ต้องไปหาคนรักเหมือนกับสมัยที่เป็นมนุษย์นัดจะไปไป,ไปพบที่ไหนละ่ะฝ่ายหญิงนัดให้ชายไปพบและฝ่ายชายนัดใหญิงไปพบไปพบกันตรงไหนก็ต้องไปตรงนั้นสภาพเดิมเป็นอย่างนี้ฉันใด ในเมืองในะรกคือตอ้นยิวเมื่อหญิงไปอยู่ที่ไหนชายก็ต้องตายไปที่นั่นชายไปอยู่ที่ไหนหญิงก็ต้องตายเข้ามาหาที่นั่นกายขยับร่างกายไม่มีใครอยากจะขยับเพราะมันทั้งแหลมทั้งคมของหนามยิวท่านก็กลับไาแบอบกว่าก็ยิ่งเมื่อขยับกายมากเท่าไรเร็วเท่าไรก็บาดตัวแทงทะลุมากเท่านั้นไม่หนาซ้ำยังร้อนรุสุกไม่ได้เปลวไฟเหลือที่จะทน เหลือทนหรือไม่เหลือทนก็จําจะต้องทนคําว่าตายไม่มีเพราะว่าน้านั้นลุกเป็นเป็นเปลวไฟครั้นสุดที่อดทนหนักเข้าปีนป่ายขึ้นไปไม่ไหวก็บ่ายทิศลงมาไม้ยัลงไม่ไหวแล้วท่านร้อนทั้งเจ็บไปหาคู่รักไม่ไหวเพราะคู่รักอยู่สูงเกินไป <c oughs> มันทรมานกายทรมานใจในในิรยาบาน เห็นดังนั้นก็เอาหอกแทงซ้ํากันนําเข้าไปเรื่อยก็สาดก็ร้องขู่บังคับว่ามึงจงเร่งขึ้นไปไปหาชู้ของมึงไปหาคนรักของมึงบนต้นยิ้โน้นจะกลับลงมาไม่ได้เขาอดทนทนไม่ไหวเขาต้องไปอ้าปากร้องขอความมีอวนแต่ว่าอย่าหวังเลยอย่าหวังว่าน,นายนรกเจ้าหน้าที่หรือว่า ผู้คุมด้านนายนรกผู้นี้แก้ะมีความสงสารเพราะกดข้องกรรมคำว่าสงสารไม่มีในเมืองนรกนี่ท่านหลายที่บอกว่าต้นงิ้วพังหมดแล้วนะ่ะฟังให้ดีนะไม่พังเคยทราบมาบอกว่าเห็นต้นงิ้วทุกต้นเต็มบริวยคแต่ละคู่ถ้าชายใดที่มีความเจ้าชู้คบสู่ชู้สูรสาวก็หญิงมากก็มีชายหนึ่งหญิงเยอะ แต่หญิงใดถ้าบังเอิญคบสู้สู่ชายคนเดียวร่วมรักกับชายหลายหลายด้วยกันซึ่งไม่รับอนุญ,ญาตเจวิดามันดาหรือผู้ปกครองก่อนก็หญิงหนึ่งชายหลายไปนมารู้กันโดยปริมาณเออหนักใจเหลือเกินนะ เป็นอันว่าก็จําเป็นจะเจ็บจะปวดจะน้ำจะแทงไฟจะไหม้ก็ต้องขึ้นไปจะทนอยู่ไม่ได้ขกงลังเมื่อวิงวอนเขอย่างอยู่อย่างนี้เมื่อนายนิติบาลฟังได้ฟังวาจาของเขาอย่างนั้นก็แทนที่จะมีความเมตตาปราณีกับโหงกำลังทิ่มแทงตีขนำซ้ำลงไปอีกเอาให้หนักเข้า บรรดาสัตว์ในโลกทั้งหลายเหล่านั้นก็จำใจต้องปีนป่ายขึ้นไปปลายตัวนิ้วนั้นไปหากันให้ได้ทั้งๆท,ที่มีความเจ็บปวดแม่สํานวนท่านผมไม่อ่านให้ครบนะสํานวนท่านพันนามา่อใดเกิดพราว่าสํานวนอย่างนี้ฟังไปละแมามันก็ขาดขดหูจะกลายเป็นนักประพันธ์ไปขั้นขึ้นไปถึงปลายตัวนิ้วก็ลยเห็น สัตว์นโลกหญิงซึ่งเป็นคนรักกลับลงมาข้างล่างซะอีแล้วแม่นั่นทนไม่ไหวอยู่มันร้อนมันเจ็บก็ว่าลงมาข้างล่างซะอีกเอาเพราะเจ้าหนุ่มขึ้นไปไม่เห็นมันไม่ทันนี่การลงข้างแมกมันก็เร็วแบบสศจันคำความจริงความเร็วแบบนี้ไม่ถือว่าไม่อัศจรรย์ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าแกมันร้อนต้องรีบลง แม้นิรยาบาลทั้งหลายก็เงื้ออาวุธสตาราวุธบังคับให้สัตว์นรกหญิงปีนป่ายขึ้นไปหาชายเออคนดีเหมือนกันความจริงเนี่ยเรารักกันเนะ่ยเรารักกันนะีเรร่กกนเขาก็ปฏิบัติตามใจที่เรารักเพราะในสมัยที่มีชีวิตอยู่มันจะมืดมันจะคับมันจะฟันฝาน่าอันตรายยังไงก็ตามคนรักอยู่ที่ไหนนัดก,กันไว้ที่ไหนเราไปที่นั่นแต่ว่าตอนนี้ที่ เราไม่ได้นัดก,กันวัานนายนิจิบาลแกก็ช่วยแนะนำบอกโน้นคนรักอยู่ที่โน่นจ้าอย่าลงมาข้างล่างสามีของเธออยู่ข้างบนไปหาสามีของเธอที่นี่ไม่มีใครเขาจะเป็นสามีแทนเป็นอันว่าพอยอดยอดชู้คู่เชยอยู่ข้างบนครั้นทำรีรอไม่กลายย้าจะขึ้นนายนิจิบาลแกก็ทุบตีขนำํำแล้วแทงในหลาเหล็ก ขับสาไล่ส่งให้ขึ้นไปท,ทั้งทั้งที่เลือดสาดท่วมตัวไฟก็ไหม้หนังก็ปอกตลอกปอกเปิดได้รับความเจ็บปวดสวัยทุกขเวทนาอย่างสาหัสขั้นพอขึ้นไปถึงก็กลับเห็นสัตว์ในโลกชายลงมาอีกแล้วเพ,พราะเพระทูลนก็หม่อมแก้วท่านทนความร้อนความเจ็บไม่ไหวก็ไหลลงมากลาง <im it> า้าวเขาทั้งสองคนไม่มีโอกาสจะได้พบกัน แต่วโมโอโอเอโมกลัเจ็บเนี่ยมันไม่ได้พบกันเวลาที่รักกันในเมืองมนุษย์ไม่กลัวอะไรในเวลาขึ้นไปแบบนี้เขายุเขาแนะนําเขาส่งเสริมไม่แหมก็พบกันไม่ได้ก็น่าแปลกใจในแต่เฝ้าเวียนกันไปเวียนกันมาขึ้นชายขึ้นหญิงลงหญิงหญิงขึ้นชายลงลอกกับแบบนั้นไม่ต้องได้จกพบกัน ท่านบอกว่าต้องเสวยทุกเวทนาแบบนี้ตลอดการตลอดสมัยอย่าลืมนะมหนึ่งน้ำคม 2. ร้อนไม่ได้เปลวไฟ 3. น้ำสปริงกระทุ่งร่างกายให้ทุกข้างหลังได้ไอเลือดจะมาสมตลอดเวลา 4. ี่นายนิติาบาลก็ทิ่มแทงไปได้หอกตีไปได้หอกได้แหลนเหลา ท่านกล่าวว่าจงกว่ายะสิ้นกรรมนี่ยังไม่จบแค่นี้นะนรกที่เต็มไม่ได้ความรักมันต้องรักกันมากสักหน่อยท่านกล่าวต่อไปว่าสัตว์นรกบางพวกขณะที่กําลังปีนป่ายขึ้นไปต้นยิวนั้นนอกจากจะถูกนายนิยนรยบาลทิ่มแทงในหอกแหลนหลาวแล้วก็ยังมีแรงการนารกอันมีปากเป็นเหล็ก คอยจิกอวัยวะน้อยใหญ่อยู่ข้างบนต้นไม้นั่นอีกจิกแล้วก,กินเป็นอาหารแบบอร,อร่อยแต่ความจริงเจ้านกประเภทนี้เป็นแบบนกประเภทลงโทษมันไม่อิ่มหรอกยังคิดว่ากินอิ่มเห็นเป็นอาหารอร่อยก็เจ็บก็เจ็บร้อนก็ร้อนจากน้าจากไฟยังไม่พอโดนไอสัตว์พวกนี้ประเภทจิกเขาอีกดึงทึ่งเนื้อโอ้ก็ลองนึกดูกันแล้วกันนะว่ามันขนาดไหน ไม่รับทุกข์กเวทนาะทุกข์ทรมานหนักจริงขึ้นขั้นลงมาข้างล่างก็ต้องถูกสุนัขน,นรกตัวใหญ่เออมาพากันมาเป็นฝงฝูงนี่หล่นลงมาไอเจ้าหมาก็วิ่งมาอีกกินกันฝงทึง่งทึ่งเนื้อกินหัวกินหางก็ว่ากันไปตามเรื่องรุมแย่งกันกินกินแบบแย่งกันแบบหิวสัตว์นรกที่ตก,กมาก็ถูกนานานีียบาลเอาทิมท่มแทงเขาอีกซ้ำไดีหอก ้องรับทุกเวทนาอย่างสาหัสแบบนี้จะนับเป็นปีเป็นเดือนไม่รู้ว่าเท่าไหร่เป็นอันว่าที่ต้องมาเกิดทั้งกล่าวทั้งโทษว่าการที่ต้องมาเกิดในชิมพลีนรกนี้ก็เพราะว่าเมื่อเขาเป็นมนุษย์ได้ประพฤติร่วงกาเมศุเมชาจาร์คือคบชู้สู่สาวผิดศีลผิดธรรมผิดประเพณี เป็นชายประพฤติชั่วเป็นคนเจ้าชู้ในพัญญาคนอื่นหมดสาวคนอื่นที่ไม่ได้รับอนุญาตด้วยคนในปกครองขขงบุคคนอื่นถ้าเป็นหญิงก็ประพฤติชั่วคบชู้ในสาม,มีขขงบอคคนอื่นหรือเป็นหญิงที่มีสาม,มีอยู่แต่ก็ยังมักมากในกามาคุณกามคุณ,มคณไม่มีสติสัมปชัญญะไม่ได้เคยนึกว่าสาม,มีของเรามีแล้วอย่าไปยุ่งกับสาม,มีคนอื่นอย่าไปยุ่งกับชายอื่น ไม่ประมาณตนไม่เกรง่อบาปกรรมอันลามกจำชั่วประพฤติอสัตธรรมอสัตธรรมนี่นก็คือร่วมรักกับคนที่มายามีของตนคบชู้สู่ชายหรือว่าเป็นชายที่มีปัญญาอยู่แต่ว่าเป็นผู้หลงไหลตามใจตนเป็นคนไม่มีหีริไม่มีความอายไม่มีโอตปะไม่เกรงกลัวแต่ความชั่ว คือผิดสัญญากับพัญญาประพฤตินอกใจพัญญาไปสู่หาเป็นชู้กับหญิงอื่นดังนี้เป็นต้นเพราะนั้นว่าหญิงยี่สิบจพวกจะลืมเมื่อแต่การทำลายขันแล้วก็ต่างคนต่างมาเกิดเป็นสัตว์นรกและเสวยทุกขเวทนาในสิมพีนรกนี้จึงกว่าจะสิ้นกฎของกรรมท่านใช้คำว่าจึงกว่าจะสิ้นกฎของกรรม นี่เราก็มานั่งคุยกันนิดพระบาลีท่ากล่าวไว้ตอนนี้ก็มานั่งวิจัยกันก็มีบรรดาท่านผู้ทรงฌานหรือว่าได้พิญญาท่านเคยคุยสู่กันฟังว่าบรรดาสัตว์ทั้งหลายในเมืองนรกนี้ถ้าลงไปอยู่ในนรกมันเป็นการพรดีกับตัวนิว ล่นนี้ไอ้ต้นยุน่ะมันพอดีถ้าสมมติว่าในสมัยปัจจุบันนี้นียคนที่ชอบในเรื่องการเมสุมิชาจานี่ผมว่ามาก,มากที่ใช้คำว่าผมนี่ขอพูดกับพระกับเนนเท่าที่สังเกตเนี่ยครับมีเดินและเกินคนที่ชอบนอกใจสามพันยาคนที่ชอบนอกใจสามี ดีไม่ดีคนที่สร้างความรักขึ้นมาเองแล้วก็ตกลงกันเองบ้างบางทีก็ถือว่ารมรักประเภทนี้เป็นกีฬาประเภทหนึ่งหมายความต้องการจะร่วมรักสมัครใจก็ใครก็ว่าก็ไปตามบทตามเพลงแล้วก็ไม่ได้คิดไม่ได้คิดคิดว่าจะสมสู่อยู่ร่วมกันในฐานะสามีภรรยาอันนี้ไม่มี มีความประสงค์อยู่อย่างเดียวนั่นก็นคือว่าต้องกลายต้องการจะคลายอารมณ์แห่งความใคร่ของตัวเท่านั้นเป็นอันว่าท่านทั้งหลายในสมัยปัจจุบันตอนพูดกันนึงตอนนี้ก็รู้สึกว่าหนักใจไม่น้อยจริงๆทางนี้เพราะอะไรเพราะว่าทราบดีเพราะว่าวัดเนี่ยมันเป็นที่รวมของข่าว ข่าวประเภทนี้มันข้าวว่าจุดเสมอนี่ก็มีบุคคลบางคนเขามาพูดในทํานองที่บอกว่าไอ้เรื่องต้วยิ้วนี่ผมไม่หนักใจทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเวลานี้คนมากในโลกนี้คนนับเป็นพันล้านและก็นิยมการการสมสู่อยู่ร่วมกันในประเภทเที่ถือว่าเป็นอิสระ ไกลาตาจากผู้ปกครองนึกตาไกลาตาจากคนอื่นนึกถือว่าตัวเองไอ้ตนเองนะ่ะเป็นตัวของตัวไม่มีใครสามารถจะมาบังคับกดขี่ได้เจอุที่ตัวให้แกใครก็เป็นเรื่องของของส่วนตัวนี่ที่บรรดาท่านทั้งหลายเมื่อให้ฟังก็พูดอย่างนี้ก็รู้สึกหนักใจแต่ก็มีบางคนมาบอกว่าคนมากประเภทนี้ต้นยิ้วในเมืองนรกไม่พอจะบรรจุ เป็นอนว่าเขาอาจจะผ่านนรกขุมนี้ไปได้เรื่องนี้ไม่ต้องวิตกกังวลทราบกันดีแล้วว่าต้นยิ้วที่เกิดขึ้นในเมืองนรกไม่มีใครปลกูกมันเกิดขึ้นโดยอำนาจกฎของกรรมความชั่วของบุคคลผู้ทำความชั่วฉะนั้นถ้าหากว่าบุคคลใดสร้างความชั่วทำตัวไม่ดี เมื่อตกลงไปในในรกขมนี้ต้นยิ้วก็จะปรากฏขึ้นมาเป็นการพอดีกับบุคคลที่ถูกการลงโทษไม่ใช่ว่าไปนั่งรอปลวกอย่างเมืองมนุษย์นี่เป็นอันว่าเราก็เลิกวิตกกังวลกันได้แล้วที่ว่าเลิกวิตกกังวลเพราะอะไรก็เพราะว่ามีคนหลายคนวิตกกันมากเลยเกินวัานนรกไม่นรกจะไม่มีต้นยิ้วพออันนี้ไม่ต้องวิตก เพราะกรรมจัดสันปั่นส่วนให้พอดิบพอดีกันไว้เสมอเนาืการร่วมประเวณีในด้านความรักระหว่างหญิงชายความจริงมันไม่ได้เกิดอะไรเป็นความสุขขึ้นมาเลยถ้าเราจะใคร่คนจริงๆมันเป็นเรื่องที่น่าเสยียเอียยนมันเต็มไม่ได้ความโศโครกเต็มไม่ได้ความสุขปรก ้าว่าท่านหลายจะถามว่าผมนะ่ะรู้เรื่องเลยผมก็ต้องตอบว่าเรื่องนี้ผมรู้ดีการที่จะบวชกันได้นานๆแบบนี้มันก็ต้องรู้จักอะไรมาก่อนไม่ใช่ไม่รู้จักเลยถ้าไม่รู้จักเลยมันก็อดสงสัยไม่ได้แต่ความจริงเรื่องพนี้ผมไม่สงสัยเพราะรู้จักมาแล้ว ท่าที่องค์สมเด็จพระบพิตรแกบอกว่าไม่ดีมันเป็นของโซโครสปรกผมก็เชื่อเพราะารู้จักกันมาเปนั้นว่าอาศัยอำนาจกาม,มาคุณถ้าเรามีความสนใจในการม,มารมณิดเดียวโทษที่ต้องเสวยทุกขเวทนามันหนักกว่าความสุขที่จยพึงเดิ้มได้ความน่ายคลายความคาร่ไปเดียวเดียวมันเป็นของไม่ควรถ้าเราสำหรับวันนี้มองดูเวลาก็หมดเส็จแล้ว อธิบายให้กันฟังที่เพียงโดยย่อพอที่รับฟังกันได้ถ้ามีการสงสัยแล้วก็ขอท่านทั้งหลายที่ได้มโนวิมยิทธิแล้วพากันไปพิโสดูชิมเพีนรกวาดีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตัดไว้จะมีผลหนักเบาเป็นประการใดสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วก็ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคล สมบูรณ์ผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศตราท่นิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี